กระทรวงสาธารณสุขก็ทำ เอ็ม โอ ยู การปลูกการแปรรูปกัญชาเพื่อการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ นายวัชรพงศ์คูวิจิตรสุวรรณเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ไปร่วมในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการวิจัยพัฒนาส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมการปลูกและแปรรูปกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ โดยจะร่วมกันศึกษาข้อมูลการปลูกและแปรรูปกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์การปลูกกัญชาและการผลักดันมาใช้ประโยชน์สร้างความมั่นคงทางยาและต่อยอดนวัตกรรมภายใต้กลไกการควบคุมที่รัดกุมให้สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยการปลูกการผลิตการสกัดจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐเพื่อควบคุมการใช้ไม่ให้เกิดผลเสียซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครโรงพยาบาลเสาไห้ แปดสิบ พรรษาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยขมิ้นวิสาหกิจชุมชนและก็กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อร่วมกันวิจัยส่งเสริมและพัฒนาการปลูกการแปรรูปเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ